สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อนจะไป เบิ่งวิเคราะห์หวยนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลขไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็นเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็มาติดตามนะคะต่อไปนะคะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะก่อนจะลงทุนจะมีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณก่อนเด้อนะคะบางคนเขามารับชม ชมเพื่อเป็นแนวทางก่อนนะคะบ่ลงทุนก็มีนะคะท่านผู้ชม ผลหวยออกนะคะท่านผู้ชม87โอ้ยเลขเสี้ยนใบกับ9669นะคะ วิ่ง6แต่เพิ่นเจาะ บ่เข้านะท่านผู้ชมก็ถือว่าบางคนก็มีโชคก็มีนะคะ87แอดมินไปได้สูตรมาอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรเป็นลางเลขหน้านะคะ199โอ้ยเลขเมตะเคียนข่อยก็ได้นะคะท่านผู้ชม อย่าเป็นได้สุดเนาะแม่เอ้ยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ติดตามตอนต่อไปนะคะท่านผู้ชม แอดมินกะสูตรของแอดมินโอ้ยไปบ่ถึงจ้าเดียวนะคะสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมที่ผ่านมาเด้อนะคะ มี6แต่ไปบ่ถึงนะคะเจาะบ่ถูกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นแนวทางก่อนเด้อนะคะมีแต่6 4 6 5นะคะ4เดี๋ยวแอดมินจะบอก ส่วนมากเลขตัวนี้นะคะ4 5 6นะคะท่านผู้ชม6นี่ก็สิมาเป็น อันนี้เป็นเลขหน้าเด้อเลขหน้า2เลขหน้า4ตัวนะคะท่านผู้ชมมันก็มาออก61เนาะอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม แล้วก็ ไปทบทวนมานะคะ ลองเบิ่งก่อน8 9 0 9 0 1 2ไล่หาเลขเด่นก่อนนะคะ อันนี้ชุด ตรงก่อนนะคะท่านผู้ชมเก่าสิยั่งบ่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผลออก9 9 2นะคะ อันนี้คือชุดตรงนะคะท่านผู้ชมยังบ่ทันตัดนะคะ ตัดหาเลขเด่นกับเลขเด่นนะคะก็เข้าทุกงวดแต่ว่า แอดมินจับบ่ถูก นะคะ ท่านผู้ชมผู้ใดจับเลขแม่นเลขเก่งนะคะก็จับนะคะ เลขเก่าตัด ซื่อๆเด้อนะคะตัดหาเลขเด่นซื่อๆเด้อ นี่นะคะ เหลือ0เหลือ1เลขบ่นี้ต้องมี0กับเก่านะคะท่านผู้ชมอันนี้วิเคราะห์ก่อนนะคะ วิเคราะห์ เหลือ6งวดที่แล้ว นี่นะคะมี6มี7มี5มี4นะคะแต่เข้า6เอ็ดมินก็มาเจาะ ก็บ่เข้านะคะ ตามต่อไปงวดต่อไปนะคะท่านผู้ชมเพื่ออาจจะมีโชคมีลาภนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะมีเข้ามีหลุดเด้อนะคะท่านผู้ชม92นะคะ01นะคะ อันนี้01นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นคือชุดตรงนะคะ แอดมินกับวิเคราะห์นะคะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมนี่เพื่อเป็นแนวทางไปวิเคราะห์ว่าหวยมันจะมาตัวใดนะคะท่านผู้ชม มัก หรือชอบจังซี่นะคะท่านผู้ชมจึงเอาไปลงทุนเด้อนะคะ เพื่อเป็นแนวทางอันนี้มัก92 92กับ39อันนี้ตัวนี้นะคะตัวเด่น9อาจจะคงเหลือบ่นะคะ พอเรามาจับหาเลขเด่นก่อนนะคะ งวดที่แล้ว เอียงก็ออก สูอุย อยู่ใส่ละบัดที่นี่ งวดที่แล้ว03เนาะ ตัวอย่างนะคะ3 4 5 6มาเข่า6นะคะ มาเข่า6 8 9 0มาเข่า0นะคะท่านผู้ชม ยังบ่ทันรู้ว่าเลขเซียนใบเพิ่นจะมาตัวใดนะคะ เซียนเพิ่นก็เก่งสุดๆโอ้ยเลขเพิ่นก็เกือบ เข้าหลักแต่จับบ่เข้านะคะท่านผู้ชม รอเบิ่งเซียนใบนำนะคะว่าเลขเพิ่นจะมาตัวใดนะคะ เด่น1กับ0บ่ จับมานี่19นะคะจับมานี่ก็1991เด่น1กันนะ19 12นะคะ13ที่จับมา6 9นี่สิเลยจับนอก69 03นะคะ02 01นี่ตัวกันนะคะท่านผู้ชม01นะคะ ชุดตรงตัวเด่นนะคะ เด่นสุดๆเด้อท่านผู้ชมนะคะ19พอเอ็นวินจับมานี่นะคะ19อันนี้ก็เป็น1991นะคะ1991แล้วก็0 0ก็จะเป็น01 03 02 1 2 3 4 5 5คู่เด่น5คู่เด่นนะคะท่านผู้ชม ชอบก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะขันชอบนะคะท่านผู้ชม บ่ชอบก็ไปวิเคราะห์เลขตัวนี้นะคะ4ตัวนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์ เข้าทุกงวดนะคะ เลขเด่นเข้าทุกงวด จับบ่เข้าก็มีนะคะท่านผู้ชม3ตัวนะคะ019เด่นสุดๆนะคะ19เด้อนะคะ19นะคะเก่ามาแท้แน่นอนนะคะล้านเปอร์เซ็นต์กว่าเลย9กับ0นะคะ ไล่หาเลขเด่นนะคะท่านผู้ชม ก็4ตัวนะคะแล้วพี่จะจับ4ตัว เสียงคอยไปบ่นะคะท่านผู้ชม4ตัว6 03นะคะ เด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชม วิ่งหนึ่งร่องเก่าเนาะท่านผู้ชมค่ะวิ่งหนึ่ง วิ่งเก่านะคะ วิ่งเก้า รูดเก่านะคะตัวร่องคือหนึ่งนะคะ เจาะ19 91ผู้ใดเข้ามารับชมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อนะคะ เด่นสุดๆ1991นะคะท่านผู้ชมบ่ได้ เอาต้องหมดทุกตัวนะคะงวดนี้แอดมิน1991นะคะ หรือว่า019 0990นะคะวิ่งเก้าโรดเก้านะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไปเด้อนะคะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะนะคะ